สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับผมมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วครับ นั่นก็คือ ผัดเผ็ดหนูครับพ่อแม่พี่น้อง ผัดเผ็ดหนูพุก เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งไง เป็นตาแซ่บบ่ครับ อืมเบิ่งไง อืมจวดจวดเลยครับพี่น้องจวดจวดเลย อืม มาครับ พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศ ทุกคนทุกคนครับมา กินผัดเผ็ดหนูพุกนำบ่าวเหลิมครับ ผัดแบบขั่วแห้งๆน้อยครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวไหมเฮาล่ะพี่น้อง ขอบคุณทางบ้านครับผมส่งหนูมาให้บ่าวเหลิม พอได้ ถ่ายคลิปพอได้กินครับผม หนูบ้านเฮายามนี่มันกำลังมันเด้พี่น้อง หน้านี่หน้าเกี่ยวเขาเราใหม่ๆนี่ แซ่บ บ่าวเหลิมก็ ผัดเผ็ดแบบแห้งๆครับ ใส่พริกไทยอ่อนใส่ ใบบักหูด จางเจียวพี่น้องมาบ่หลายแล้วจวด เดี๋ยวได้ชิมเบิ่งกันว่ารสชาติเป็นแนวใด พ่อพี่น้อง รสชาติที่คุ้นเคยครับ แซ่บลงโตเสเหลือเกินครับ ความซ่าของพริกไทยครับ บ่าวเหลิมใส่ทั้งพริกไทยเม็ด พริกไทยแห้งทั้งพริกไทยพริกไทยดิบครับ ใส่ทั้งสองอย่างเลย มาบัดนี้จวดเลยจวดเลย อืม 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 ผัดเผ็ดแบบ ฟักเอาพี่น้อง ฟักดูกใส่พร้อมเลย มันจังได้หลายยำดูกใส่กันเลย มื้อนี้ผักแก้มมันก็บ่มีหยังหรอกพี่น้อง ฝนตก อืม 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 ยามมื้อมันก็สิมีดอกพี่น้องแต่ว่ามันแห้ง มันก็สิบ่มันคือยามนี้เนาะครับ ยามนี้มันก็สิมันเนาะหนูมันกินข้าว ข้าวเกี่ยวแล้วใหม่ๆก็ดี มันหยบๆเลย อืม คันว่าผัดเผ็ดนี่ก็ ความมันมันก็สิบ่ บ่เห็นชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า คันปิ้งเอานี่ แน่นอนครับคันตัวใดมันมันนี่ น้ำมันย่อยโปกๆเลย อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้แซ่บแซ่บ อืม อืม ไว้พี่น้อง มื้อนี้แซ่บหลายครับพี่น้องกับเมนู ผัดเผ็ดหนูนาหนูพุกครับ โอ้แซ่บเป็นจั่งใดครับบ่าวเหลิมบ่ได้กินโดนเติบแล้วครับผมบ่เลี้ยงประเภทหนูนี่ การถ่ายกินยามมันมันก็คือปีละเที่ยเนาะยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะไปบอกง่ายๆเลยบ้านเฮาก็ได้พี่น้องเนาะ แซ่บก็เช่นเดิมเช่นเคยเลยครับก็ได้ขอลา พ่อแม่พี่น้องก่อนครับ แต่ว่าก่อนเราจากกันก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเหลิมครับขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมนะครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ คันจะมีกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับ กินบ่เบิดบ่าวเหลิมก็บ่ได้ถิ่มเด้อครับพี่น้อง ถ้าเก็บไว้กินต่อครับ ถ้ากินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยนำครับ เอาบ่หลายครับมื้อนี้ก็ สิขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับและสวัสดีครับผม